ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube YouTube ทุกท่านนะครับ ก็ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปพระเครื่องและดินชิ้นของต่างๆนะครับ รวมถึงพระกุพระใหม่พระเก่านะครับมาฝากให้เพื่อนๆได้รู้ได้ชมกันนะครับ ครับก็ อันนี้ก็ นำพระหลวงพ่อคูณนะครับ มาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เป็น คูณพันล้านนะครับตรงนี้สององค์นี้นะครับ คูณพันล้านนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ นี่นะครับ เนื้อสวยจริงๆครับองค์นี้นะครับ นะครับคูณนะครับนี่คือคูณนะครับ คูณพันนะครับล้านนะครับ ตรงนี้มีสององค์นะครับหากท่านใดสนใจนะครับอยากจะครอบครองนะครับ นำไปติดตัวนะครับเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของตัวเองนะครับก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์หกสอง ห้าสี่สามนะครับ เก้าห้าสองสี่นะครับ ครับรุ่นนี้มีสององค์นะครับนะ นี่ครับ เนื้อก็ เนื้อเดียวกันนะครับ คูณพันล้านนะครับ สีสีก็จะเข้มกว่ากันนิดหน่อยนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับเข้ามาแล้วนะครับก็ขอฝากนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับผ่านช่อง YouTube ของประภาส ขอบพิมายนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ ให้ความกรุณานะครับ เช่าซื้อนะครับ พระเครื่องต่างๆครับจาก ทางช่อง YouTube นะครับติดต่อเข้ามานะครับก็หลายท่านนะครับก็ได้ ปล่อยให้เช่าไปแล้วหลายองค์นะครับผ่าน ทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับก็คุยกันนะครับส่งรูปภาพให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ทำการส่งกันทางไปรษณีย์นะครับโอนเงินแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์เลยเดียวนะครับ ครับก็ เป็นหลวงพ่อคูณพันล้านนะครับองค์สององค์นี้นะครับเป็นเนื้อผงนะครับ นี่นะครับ แสงไม่พอนะครับนี่นะครับนี่คือหลวงพ่อคูณนะครับ ถ้าแสงพอก็จะสวยนะครับ นี่นะครับจะออกมาแนวนี้นะครับ หลวงพ่อคูณทั้งสององค์นี้นะครับเปิดครับเปิดท่านใดสนใจนะครับเปิดมาเลยนะครับ ยินดีแบ่งปันนะครับ ท่านใดสนใจนะครับสององค์นี้องค์ไหนนะครับสีเข้มสี ไม่เข้มนะครับนี่องค์นี้นะครับสวยนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ ยันด้านหลังนะครับนี่คือยันด้านหลังนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะก็คงจะต้องทิ้งท้ายไว้เพียงนี้มันเช่นกันนะครับ ก็ทำเวลานะครับ นี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่น คูณพันล้านนะครับถ้าสนใจนะครับก็ โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับยินดีแบ่งปันเช่นกันนะครับ สององค์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ